ไม่ใช่เอมมี่ไม่อยากฟ้องคนโกงเอมมี่ค่ะแต่เงินมันไปกองอยู่ที่การประกันตัวดังนั้นการที่เราจะฟ้องแพ่งใครอะค่ะหนูไม่ได้เป็นคนชั่วที่อยู่ดีจะไปยัดข้อหาเขาให้เป็นฉ้อโกงนึกภาพออกไหมคะมันเป็นคดีแพ่งอะคดีแชร์มันเป็นคดีแพ่งเราจะไปยัดเขาฉ้อโกงไม่ได้หนูก็เลยจะต้องฟ้องเขาแพ่งแล้วยอดยี่สิบล้านเงินหนูที่โดนโกงไปยี่สิบ สามสิบล้านสามสิบล้านมันเป็นเงินเท่าไหร่อะคะที่ต้องวางศาลอะแล้วหนูจะไปเอาเงินที่ไหนแค่นั้นเองค่ะหนูเลยกำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นแบบนี้
เออแต่มันกลายเป็นว่าเราก็ต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบทุกวันนี้ก็ยังรับผิดชอบทุกวันนี้ไม่ใช่หนูอยู่เฉยๆนะคะเห็นหนูทำงานหนักมากไม่มีวันที่จะได้พักผ่อนแต่อะไรรู้ไหมคะ เจ้าหนี้มีกี่คนหนูคนไหนที่เขาเคลียร์ได้เขาก็เคลียร์ดูตั้งกระปุกเลยค่ะคนนี้ชื่อนี้คนนี้ชื่อนี้คนนี้ชื่อนี้อ่ะหยอดหยอดหยอดสามเดือนจ่ายทีสองเดือนจ่ายทีแล้วแต่ทุกคนจะตกลงกับเราได้บางคนนะคะยอด ห้าพัน หารกันสี่สิบคนเขาได้กันคนละแบบไม่ถึงร้อยหนูก็เจ็บปวดหัวใจแต่ว่าหนูก็ทำดีที่สุดเพราะมันไม่ได้มีแค่คนเดียวดังนั้นกำลังจะบอกว่าคนที่โกงเอมมี่ไปไม่ว่าคุณที่อยู่หาดใหญ่คุณมีชื่อเสียงนะเอมมี่กล้าพูดได้เลยมันยังไม่จบแค่นี้ อย่าให้เอมมี่ต้องพูดชื่อแบรนด์ของคุณนะคะ เพราะถ้าเอมมี่พูดชื่อแบรนด์ของคุณคุณขายไม่ได้แน่นอนรีบมาไกล่เกลี่ยกับเอมมี่เหอะรีบมาเคลียร์กับเอมมี่แล้วน้องที่ขายผลไม้อยู่ตลาดไทนะคะสิบสามล้านคุณเอาเงินเอมมี่ไปสิบสามล้านช่วยเอามาคืนเอมมี่ด้วย
อืม
แล้วน้องที่ทำประตูนะคะยอดคุณห้าล้านช่วยเอามาคืนด้วยไม่อยากไม่อยากไม่อยากฟ้องอ่ะมัน
อ่ะแล้วแล้วแล้วคดีนี้มันไปถึงไหนที่เขาโกงเราอ่ะ
มันเอมมี่ก็ฟ้องเขาไม่ได้ไงเพราะว่ายอดเงินมันเยอะไม่มีเงินไปวางศาล
เพราะไม่ได้แค่ล้านเดียวน่าจะ
ใช่ค่ะมันรวมกันแล้วประมาณเกือบสามสิบล้านเฉพาะเงินส่วนตัว
แต่ว่าณวันนี้เขาก็ใช้ชีวิตสุขสบาย
ใช้ชีวิตสุขสบายตั้งแบรนด์ตัวเองขายของที่เป็นแบรนด์ที่หาดใหญ่ขายของที่ตลาดไทยขายผลไม้ทำประตูทำหลายเนี่ยพูดไปแล้วช่วยเอามาเคลียร์ด้วย
อืม
มาเคลียร์กับเอมมี่ตัวต่อตัวก็ได้นะคะเพราะถ้าวันหนึ่งเอมมี่สิ้นสุดทุกอย่างแล้วเอมมี่เอาคืนทุกคนแม้กระทั่งใครที่ทำให้เอมมี่เสียชื่อเสียงด้วยค่ะ
อืมแต่ว่าเราก็ชอบโพสต์เหมือนตัดพ้อชีวิตคิดสั้นตลอด
ใช่ อืมมันก็เสียใจไงเพราะเออกูไม่ได้โกงอ่ะทำไมกูจะต้องมานั่งรับใช้หนี้อ่ะใช่ป่ะเงินตั้งแบบสามสิบสี่สิบล้านเงินส่วนตัวก็สามสิบสี่สิบล้านแล้วอ่ะ
อืม
ทำไมไม่จะต้องมานั่งรับใช้หนี้แทนพวกคุณพวกคุณใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ตลาดไทยขายของเอาเงินมาใช้กูด้วยนึกภาพออกปะ
จริงๆมันเคยมันเคยถึงขั้นแบบเราคิดสั้นแบบ
ก็กินยาฆ่าตัวตายไม่เคยคิดจะหนีหนี้ไม่เคยคิดที่จะหนีไม่เคยที่จะออกไปอยู่ต่างประเทศไม่เคยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ขออยู่ตรงนี้เพราะเราแสดงความบริสุทธิ์ใจแค่เอาเงินมาคืนเฮ้ยเดือนละห้าพันก็จ่ายเอมี่มาเหอะตอนคุณท้องอ่ะรถเสียเอมี่บอกเอมี่โอนเงินให้เลยสี่แสนไปซื้อรถใหม่เนี่ยหนูแม่งโคตรใจเลยไม่มีใครใจเท่าเอ็มมี่
หนีหนี้ไปเลยอะไร
แม็กซิมแล้วเว้ยจริงๆเข้าใจป่ะ
และคดีนี้มันมีอายุความเท่าไหร่ถึงจะสามารถฟ้องคืนฟ้องเขาได้
จริงๆมันตั้งห้าปีเนี่ยห้าถึงสิบปีก็ถึงบอกไงว่ามันยังไม่สายสำหรับเอมมี่รีบมาไกล่เกลี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณยังมีความเป็นคนพอ มาไกล่เกลี่ยกับเอมมี่ให้นึกถึงวันที่เอมมี่ช่วยคุณรถเสียบนทางด่วนเอมมี่เอาเงินให้สี่แสนซื้อรถใหม่เลยน้องนี่คือโค้ชใจอีกคนหนึ่งที่อยู่หาดใหญ่แบรนด์คุณนะดังมากที่หาดใหญ่ถ้าเอมมี่พูดอ่ะคุณตายแน่นอนรีบเอามาไกล่เกลี่ยซะอย่าเอาอย่าเอาตำรวจผู้ใหญ่มาบีบเอมมี่อีก นะคะเลิกเอาผู้ใหญ่มีสีมาบีบเอมมี่ ถึงแม้ว่าเอมมี่จะตัวเล็กๆไม่มีใครปกป้องก็ตามแต่ทุกวันนี้เอมมี่เชื่อว่าโซเชียลช่วยเอมมี่ได้
อืม